สวัสดีครับ พบกับผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็ตัดฟักทองที่อุบลนะครับผม ฟักทองแปลงนี้เป็นฟักทอง ทองสยามนะครับ เป็นฟักทองแปลงพื้นที่สวยมากนะครับ แต่จะมีปัญหานะครับ ปัญหาคือหนอนเลียนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมอยากให้ ชาวสวนนะครับ หรือว่าเกษตรมือใหม่ ทุกคนนะครับ แก้ไขปัญหาจุดนี้ให้ได้นะครับผม ก็คือหนอนเลียนะครับ หรือว่าเป็นผิว ขี้กากนะครับผม ดูหน้านะครับ น่าจะสวยนะครับ แต่เปิดมานะครับ นี่คือหนอนเลียนะครับ ลูกนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็ผ่านได้ไปได้นะครับ เดี๋ยวพาเดินดูไซส์ลูกนะครับ ความสวยของฟักทอง นี่ครับ สวยนะครับ ถ้าฟักทองนะครับ เจอกากนะครับ จะเป็นตำหนินะครับผม วิธีแก้ไขกากนะครับ ไม่ยากนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือผิวสนิมนะครับ ที่เป็นกากเป็นหนอนเลียนะครับ จะทำให้ฟักทองมีตำหนินะครับ บางลูกนะครับ จะเป็นทั้งลูกเลยนะครับ ฟักทองเราจะไม่สามารถเป็นเบอร์หัวได้นะครับ ผมอยากฝากชาวสวนหรือว่า เอฟ ซี นะครับ แก้ไขจุดนี้นะครับผม วิธีแก้ไขนะครับ หลายคนอาจจะรู้นะครับ แต่หลายคน ไม่รู้จริงๆนะครับ และคนที่รู้ส่วนมากก็จะไม่บอกนะครับ บางคนก็บอกนะครับ บอกแต่ว่า ไม่ใส่ใจนะครับ คนที่ เป็นนะครับ แต่เวลาเกิดปัญหามาเราจะเสียนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้คือเป็นผิวตำหนินะครับ เป็นกากนะครับผม หนอนเลีย มันจะเกิดจากช่วงเล็กๆนะครับ หนอนมา แทะผิวของฟักทองตอนที่ ผิวยังอ่อนนะครับ ที่สามารถ แทะได้นะครับ หนอนตัวนี้นะครับ จะเป็นพวกหนอนม้วนใบนะครับ หรือว่าเป็นหนอนสีน้ำตาล ถ้าภาษาของชาวสวนก็คือ หนอนหนังหยาบนะครับ เขาจะฉีดไม่ตายนะครับ นี่นะครับ ผิวจะเสียนะครับ ถ้าช่วงราคาตายนี่ มันจะไม่ได้นะครับ เราจะเสียของเฉยๆนะครับ เราทำมาตั้งนานนะครับ อย่าให้ ผลผลิตของเราเจอปัญหานะครับ นี่นะครับ นี่คือลักษณะของหนอนเลียนะครับ นี่นะครับ เต็มหน้าเลยนะครับตัวนี้ นี่เลยครับ ปัญหาที่ชาวสวนเจอแล้วก็หลายๆสวนที่ แก้ปัญหาไม่ได้นะครับ วิธีแก้นะครับผมผมจะบอกนะครับ คือ ก่อนเราจะเตรียมดินนะครับ พูดง่ายๆคือช่วงไถดินนะครับ ให้เอาสตาร์เกิลจีนะครับ ฟังกันชัดนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ หรือว่าฟูรดานนะครับ ให้หว่านนะครับ ไร่ละ หนึ่งกิโลนะครับ ปัญหาตัวนี้จะแก้ได้ มันไม่ใช่ได้แค่ ปัญหาหนอนเลียนะครับ มันได้ยันป้องกัน เพี้ยไฟลายแดงนะครับ แล้วก็ แมงเต่าทองที่กัดต้นเล็กนะครับ ตอนที่ฟักทองยังต้นเล็ก ชาวสวนจะเจอปัญหานะครับ ที่ตอนไปปลูกแล้วก็ โดนแทะ กัดกินใบจนหมดนะครับ นี่คือถ้าหว่านสตาร์เกิลจีนี่จะใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ฟักทองนะครับที่ได้นะครับ พวกแตงโมอะไรก็ได้นะครับ หลายๆอย่างนะครับ ครับตอนนี้พัก ทีมงานก็พักกินข้าวเที่ยงนะครับ เสร็จแล้วจะคือจะเข้าต่อนะครับ แปลงนี้นะครับสองกระป๋องทุกปีก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าตันนะครับ สองกระป๋องกับครึ่งครึ่งถาดนะครับ นี่ครับ ปัญหาตรงนี้ต้องแก้ให้ได้นะครับ ดูนะครับ บางลูกนี่แทบทั้งลูกนะครับ เนี่ยใครที่เจอนะครับผมให้รีบแก้ไขแล้วก็ นำไปใช้นะครับ ในรอบต่อๆไปนะครับ หรือใครที่กำลังจะปลูกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากให้ เอฟ ซี หรือท่านไหนที่เข้าชมใน คลิปผมนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ เพื่อให้ ชาวสวนคนอื่นได้ไปทำนะครับ การแชร์นะครับ หรือว่าแนะนำคนอื่นนี่มัน ทำให้ ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับ มันทั้งอิ่มใจแล้วก็ได้บุญนะครับผม อย่าคิดว่าเรารู้วิชาแล้วเก็บไว้คนเดียวนะครับ เราสามารถ แนะนำได้ครับผม เราไม่ช่วยโดยตรงก็ถือว่าช่วยทางอ้อมได้นะครับ นี่ครับ ลักษณะของผิวฟักทองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีปัญหาอะไร เกี่ยวกับอะไรนะครับ ผมก็จะ ลงให้เรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็ปิดท้ายคลิปด้วย การแจ้งราคานะครับ คือ ราคาก็เริ่มขยับนิดหน่อยนะครับ ตลาดก็พอไปได้ ถ้าไม่ชนปีใหม่ก็น่าจะไปได้ดีนะครับ แต่ก็จะชนปีใหม่แล้วก็ราคาก็พอไปได้นะครับ เนี่ยครับ ปัญหานะครับ เนี่ยหนอนนะครับ ตอนนี้เรียกว่าหนอนม้วนใบนะครับ ตัวเขียวๆเล็กๆเนี่ย แก้ได้นะครับ แก้ง่ายๆนิดเดียวนะครับ นี่คือตัวหนอนนะครับ ตัวนี้แค่อะบาเมกตินก็ตายนะครับผมแต่ตัวสีน้ำตาลนี้ จะไม่ตายครับตายยากครับเขาจะซุกอยู่ใต้ลูกนะครับแอบกินตอนกลางคืนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ